ขอแค่นี้เด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ขอแค่นี้ ไปแล้วเพิ่นก็แฮ่ง เพิ่นก็ว่าอยู่ เฮาก้าวเร็วบ่ได้จ้ะ แฮ่งคิดมากอีก คิดหนักไปอีกจ้ะ ยายตึงกำลังล้างถ้วยล้างจานจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้อยู่บ้านก็มีงานขาวอีก โอ้ยเนาะ พี่น้องจ้ะ เพิ่นก็บ่ให้เฮาอันนี้หลายเนาะ บ่ให้เฮาว่าแนะนำกันหลายเกินไป คันบ้านอยู่ติดกันเนาะพี่น้องจ้ะ ไปแล้วเพิ่นก็แฮ่ง เพิ่นก็ว่าอยู่ เฮาก้าวเร็วบ่ได้จ้ะ แฮ่งคิดมากอีก คิดหนักไปอีกจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อวานยายตึงลืมส่งงาน <laughs> หนักเลยพี่นะคน แต่ว่าทุกคนก็คงจะรู้เนาะ เฮาไปเร็วบ่ได้จ้ะ ไปเร็วบ่ได้ แล้วก็แนะนำให้พี่น้องเฮาหลายบ่ได้นะจ้ะ รายได้ของเขาแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะพี่น้องจ้ะ ก็อย่าไป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคน แต่ว่าทุกคนก็คงจะรู้เนาะ เฮาไปเร็วบ่ได้จ้ะ ไปเร็วบ่ได้ แล้วก็แนะนำให้พี่น้องเฮาหลายบ่ได้ เป็นขัดๆ บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง สังเกตแล้ว ปกติเด้อพี่น้องจ้ะ ปกติ ไปแล้วเพิ่นก็แฮ่ง เพิ่นก็ว่าอยู่ เฮาก้าวเร็วบ่ได้จ้ะ แฮ่งคิดมากอีก คิดหนักไปอีกจ้ะ หนาวจ้ะพี่น้อง แต่บ่มีหมอกเด้ แฮ่งจ้ะ รายได้ของเขาแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะพี่น้องจ้ะ ก็อย่าไป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุก หนาวจ้ะพี่น้อง แต่บ่มีหมอกเด้ แฮ่ง <laughs> ฮู้อยู่ว่าเพิ่นแจ้งเตือนอีหยังแบบว่าขัดๆ ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเฮานั่นน่ะ เครื่องมือเฮาเนี่ยพี่น้อง ยายตึงคิดหนักเพราะหยัง ทุกคนเฮาเนี่ย ทุกคนเฮาเนี่ย ถ้าผ่านไปแล้ว เพิ่นก็แฮ่งหนักใจกว่าเก่าจ้ะ ยายตึงสิล้างถ้วย เมื่อวานลืมส่งงานแหม <laughs> เอาสีเทาสีดำเลย <laughs> แต่ละบ้านแต่ละหลัง ทุกคนเข้าใจกันไว้จ้ะเด้อ เข้าใจกันไว้ เพราะว่าค่อยเป็นค่อยไปจ้ะ ยิ่งไอ้ผู้ที่เพิ่นผ่านเก่าแหม เฮ้ย บ่ต้องว่าเลย พี่น้องจ๋า ถ้าลืมส่งงานก็เป็นประมาณนั้นแหละ <laughs> ที่ประสบการณ์ยายตึงมา ยายตึงก็อยู่ประมาณนั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ประมาณนั้น เราก็ต้องเข้าใจกันจ้ะ เข้าใจกัน วันนี้ยายตึงก็สิพยายามโย่ลงไป บ่โย่บ่ได้จ้ะพี่น้อง เก่าแหม เฮ้ย บ่ต้องว่าเลยพี่น้องจ๋า ถ้าลืมส่งงานก็เป็นประมาณนั้นแหละ พี่น้อง ยายตึง เพราะว่าจั่งใดติ เมื่อวานนี่ยายตึงอันคาแต่ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเพิ่นเนาะ ลืมแหมจ้ะ ลืมคักลืมแน่ เพราะเก่าแหม เฮ้ย บ่ต้องว่าเลยพี่น้องจ๋า ถ้าลืมส่งงานก็เป็นประมาณนั้นแหละ หนาวจ้ะพี่น้อง แต่บ่มีหมอกเลย แฮ่งจีเป็นซ้อออกมาหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ใกล้สิได้ฟ้อนใส่แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิ อันยายตึงใกล้สิได้ฟ้อนใส่แล้วจ้ะพี่น้อง หนาวจ้ะพี่น้อง แต่บ่มีหมอกเลย แฮ่งเป็นขัดๆ บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง สังเกตแล้ว ปกติเด้อพี่น้องจ้ะ ปกติ ขอแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ขอแค่นี้ ปกติเนาะจ้ะเนาะ ปกติของเพิ่นเนาะ นะจ๊ะ ปกติเรื่องของเราที่ขาดการคน แต่ว่าทุกคนก็คงจะรู้เนาะ เฮาไปเร็วบ่ได้จ้ะ ไปเร็วบ่ได้ แล้วก็แนะนำให้พี่น้องเฮาหลายบ่ได้ ว่าเมื่อคืนมายายตึงก็เลยกลับมาเบิ่งไอ้โปรไฟล์ เบิ่งหลังบ้านไปแล้ว เพิ่นก็แฮ่ง เพิ่นก็ว่าอยู่ เฮาก้าวเร็วบ่ได้จ้ะ แฮ่งคิดมากอีก คิดหนักไปอีกจ้ะ วันนี้ยายตึงก็สิพยายามโย่ลงไป บ่โย่บ่ได้จ้ะพี่น้อง คน แต่ว่าทุกคนก็คงจะรู้เนาะ เฮาไปเร็วบ่ได้จ้ะ ไปเร็วบ่ได้ แล้วก็แนะนำให้พี่น้องเฮาหลายบ่ได้นะจ๊ะ รายได้ของเขาแต่ละบ้านคือกันเนาะพี่น้องจ้ะ แล้วยายตึงก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกจ้ะ รายได้ของเขาแต่ละบ้านคือกันเนาะพี่น้องจ้ะ แล้วยายตึงก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกที่ประสบการณ์ยายตึงมา ยายตึงก็อยู่ประมาณนั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ประมาณนั้น เราก็ต้องเข้าใจกันจ้ะ เข้าใจกันคน แต่ว่าทุกคนก็คงจะรู้เนาะ เฮาไปเร็วบ่ได้จ้ะ ไปเร็วบ่ได้ แล้วก็แนะนำให้พี่น้องเฮาหลายบ่ได้ ไปแล้วเพิ่นก็แฮ่ง เพิ่นก็ว่าอยู่ เฮาก้าวเร็วบ่ได้จ้ะ แฮ่งคิดมากอีก คิดหนักไปอีกจ้ะ บ้านอยู่ติดกัน ยายตึงจับมาสอนเอาโลด สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อวานยายตึงลืมส่งงาน <laughs> หนักหน่อยเลยพี่นะ แต่ละบ้านแต่ละหลัง ทุกคนเข้าใจกันนะจ้ะเด้อ เข้าใจกันไว้ เพราะว่าค่อยเป็นค่อยไปจ้ะ ยิ่งไอ้ผู้ที่เพิ่นพานั่งจ้ะ <laughs> ยายตึงสิล้างถ้วย เมื่อวานลืมส่งงานแหม <laughs> เอาสีเทาสีดำเลย <laughs> หนาวจ้ะพี่น้อง แต่บ่มีหมอกเด้ แฮ่ง วันนี้ยายตึงก็สิพยายามโย่ลงไป บ่โย่บ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพนำจ้ะ ดูแลสุขภาพนำนะจ้ะ รายได้ของเขาแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะพี่น้องจ้ะ ก็อย่าไปขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุก คิดหนักเพราะหยัง ทุกคนเฮาเนี่ย ทุกคนเฮาเนี่ย ถ้าผ่านไปแล้วเพิ่นก็แฮ่งหนักใจกว่าส่งงาน แม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ การส่งงานก็อยู่ประมาณนี้นะ ขอ อันนี้แขนเสื้อกันเด้อ เปียก อากาศเย็น คิดหนักเพราะหยัง ทุกคนเฮาเนี่ย ทุกคนเฮาเนี่ย ถ้าผ่านไปแล้วเพิ่นก็แฮ่งหนักใจกว่าเก่า ไปแล้วเพิ่นก็แฮ่ง เพิ่นก็ว่าอยู่ เฮาก้าวเร็วบ่ได้จ้ะ แฮ่งคิดมากอีก คิดหนักไปอีกจ้ะ คิดหนักเพราะหยัง ทุกคนเฮาเนี่ย ทุกคนเฮาเนี่ย ถ้าผ่านไปแล้วเพิ่นก็แฮ่งหนักใจกว่าเก่าแหม เฮ้ย บ่ต้องว่าเลย พี่น้องจ๋า ถ้าลืมส่งงานก็เป็นประมาณนั้นแหละ <laughs> ฮู้อยู่ว่าเพิ่นแจ้งเตือนอีหยัง แบบว่าขัดๆ ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเฮานั่นน่ะ เครื่องมือเฮาเนี่ย เพราะว่าจั่งใดติ เมื่อวานนี่ ยายตึงอันคาแต่ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเพิ่นเนาะ ลืมแหมจ้ะ ลืมคักลืมแน่ <laughs> ฮู้อยู่ว่าเพิ่นแจ้งเตือนอีหยัง แบบว่าขัดๆ ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเฮานั่นน่ะ เครื่องมือเฮาเนี่ย ที่ประสบการณ์ยายตึงมา ยายตึงก็อยู่ประมาณนั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ประมาณนั้น เฮาก็ต้องเข้าใจกันจ้ะ เข้าใจกัน เพิ่นก็บ่ให้เฮาไอ้อันนี้หลายเนาะ บ่ให้เฮาว่าแนะนำกันหลายเกินไป คันบ้านอยู่ติดกันเนาะพี่น้องจ้ะ จีเป็นซ้อออกมาหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ใกล้สิได้ฟ้อนใส่แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิ อันยายตึงใกล้สิได้ฟ้อนใส่แล้วจ้ะพี่น้อง คิดหนักเพราะหยัง ทุกคนเฮาเนี่ย ทุกคนเฮาน่ะ ถ้าผ่านไปแล้วเพิ่นก็แฮ่งหนักใจกว่าเก่าแต่ละวันแต่ละวัน ทุกคนเข้าใจกันเด้อจ้ะเด้อเข้าใจกันไว้ เพราะว่า ค่อยเป็นค่อยไปจ้ะ ยิ่งไอ้ผู้ที่เพิ่นผ่าน <laughs> ฮู้อยู่ว่าเพิ่นแจ้งเตือนอีหยังแบบว่าขัดๆไอ้ เครื่องไม้เครื่องมือเฮานั่นน่ะ เครื่องมือเฮาเนี่ยพี่น้อง อย่าตื่น ไปแล้วเพิ่นก็แฮ่ง ไอ้ เพิ่นก็ว่าอยู่ เฮาก้าวเร็วบ่ได้จ้ะ แฮ่งคิดมากอีกคิดหนักไปอีกจ้ะพี่น้อง อย่าตื่น พี่น้อง